กาเว่คืออากาเว่ป่ะ
ใช่
อากาเว่อะไรนะพี่อีกทีได้ไหมครับ
เตกิลาน่า
เตกิโน่า
ในตัวที่ใช้ทำอากาเวไอตัวที่ใช้ทำเตกิล่าครับตัวนี้แหละครับ
อ๋อเหรอพี่
ใช่
นี่คือวัตถุดิบของเขาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ยะ
ชื่อเล่นบลูอากาเว
โอ้แล้วเรากินจะเมาไหมเนี่ยพี่
ก็
ไม่หรอกเนาะมันต้องสกัดก่อนเนาะ
ต้องสกัดครับก็คือต้องรอมันต้นใหญ่แล้วก็ลอกเปลือกก็คือตัดให้เป็นเปลือกตัดเปลือกไอ้ใบของมันออกให้หมด
อืม ครับผม
ให้มันเป็นก้อนเป็นลูกบอลนะครับแล้วค่อย
เออเออ
ไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าไปทำอะไร
อืมอืม อันนี้ราคาประมาณไหนครับ
250ครับ
250โอ้มีจำนวนด้วยเนาะเป็นอากาเว่เหมือนกันนะพี่
ตัวนี้เป็นอะโลมาล็อกคีไอครับผม
อะโลเวล่าใช่ไหมพี่
ครับผม
มาล็อกซีไอ โอ้สวยว่ะแปลกตาดีเลย ไม่แน่ใจของไทยหรอกเนี้ยมาจากที่ไหนไม่รู้
ใช่ครับไม่ใช่
หนามโคตรเท่เลยนะผมว่า ก็เลี้ยงเหมือนอะโลเวล่าทั่วไปนะพี่เนาะ
ชอบแห้งกว่าด้วยครับ
อ๋อชอบแห้งกว่าเหรอพี่ยิ่งง่ายเลยนะงั้น
คือเรียกว่าละเลยได้บ้างอะครับผม
<laughs> ครับผม
อาจจะไม่ได้ต้องดูแลหนักขนาดนั้น
ครับชิวๆเนาะสายชิวๆเนาะ
ใช่ครับแต่เลี้ยงในโรงเรือนจะสวยกว่านะ
อ่ะ ใช่ไหมพี่
ครับผมตัวนี้มัน จริงๆถามว่าอึดไหมอึดแต่ไม่ได้แบบ
ขนาดนั้นนะ
ขนาดนั้นครับอึดมากแหละแต่แบบไม่ได้แบบ ตากแดดตากฝน
อันนี้ใส่เป็นอะไรดินภูเขาไฟปกหน้าอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม
ใช่ครับแค่หินภูเขาไฟแค่ดินญี่ปุ่นกบหน้าเฉย
ครับ ครับอันนี้กี่บาทพี่เนี่ย
ไม้เมล็ด
150 บาท
ครับผมเฟเดียเฟโอดิสกาครับผม
เฟเลีย โคเฟดิสกา
ครับผม ตัว basic ตัวหนึ่ง
ครับผม
สี่ต้น50
สี่ต้น50 บาทต้นเดียวขายไหมเนี่ย
ไม่ขายครับ
ต้องยกเซตเนาะสี่ต้นเนาะ
ครับผม
เอ๊ะหนามมันเท่ดีว่ะเนาะหนามมันเท่ดีว่ะ ไม่น่าจะต้องระวังหนามอะไรเยอะเนาะ หนามมันเหมือนกับลาบๆไปกับตัวเหมือนกัน <laughs> หนามมันลาบๆไปกับตัว
แต่ไม่ อันตรายครับ
ครับผม สวยเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กเนี่ยอยู่ในคอนโดในห้อง
อ่า
ชำ
ใช่แต่ถ้ากระถางเล็กพวกนี้จะกระถางละ100
ราคา100แต่นี่200แต่ว่า200ดีกว่าเดี๋ยวผมว่าเนาะ
มัน
ใบกำลังสวยเลยอะ
ใบสวยกว่า
เออพุ่มกำลังสวยเลยอะ
ตัวนี้อาจจะต้องลุ้นหน่อยเพราะว่าพวกมันเนี่ย
แต่นี่คือด่างสวยเลยนะ
ไม่ด่างครับแต่แค่ลายสวย
เป็น ลายของมันเป็นลายของมัน เป็นลายกระดูกลายเส้นของมันเลย200 บาทพี่
ไม้เมล็ดครับ
ไม้เมล็ด อะไรกับอะไรไม่รู้นะเป็นตระกูลจิมโนโอ้ลายสวยนะ บ้างเขียวนะ
คัดมาในระดับหนึ่งแล้วครับผม
ครับผม บ้างเขียว เป็นไม้เมล็ด นี่ดอกออกแล้วเนี่ยคือเตรียมต่อได้แล้วนะผมว่าเนาะ เอ๊ะนี่หน่อเล็กๆของมันใช่ไหมพี่ที่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย
ตุ่มดอกครับผม
ตุ่มดอกเหรอพี่โอ้ทำไมดอกออกเยอะจังเป็นหน้ามันเหรอพี่เนี่ยโอ้โหอันนี้กี่บาทครับพี่เนี่ย
800 บาทครับ
800 บาทโอ้ยสวยนะผมว่าสีสวยนะ สีสวยเลย อันนี้มันอ่านว่าอะไรพี่ร้อนร้อนอะไรสักอย่างนะพี่
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
Rustenburgia principis ครับผม
<laughs> เขามาตายไปเลยตอนเนี้ย ตระกูลไหนพี่เนี่ย
เป็น
ไม่เคยเห็นเลยผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เป็นแคคตัสที่ทั้งตระกูลมีมันอยู่ตัวเดียวครับ
เออเพราะว่าหนามของมันนี่คืออย่างนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะหนามมาอยู่ที่ยอดแบบสามแฉกเนี่ยเหมือนกังหันเลยเนาะ เหมือนโคตรกังหันเลยราคาแรงไงพี่เนี่ย
ร้อยเดียวครับ
100เดียว เลี้ยงดูผมว่าก็ไม่น่ายากหรอกเนาะเนี่ย
ตัวนี้เลี้ยงง่ายครับผม
ครับผม เออโคตรแปลกเลยอะ
แค่ตากฝนได้
ครับผม โคตรแปลกเลยอะ100เดียว
ทูเดียเรนซิต
ยูโฟเบียทูเรียเลนซิสอ๋อ
ทูเดียมันเป็นชื่อเมืองที่ค้นพบครับ
ครับทะเลทรายโซนนู้นเหรอพี่หรือไง
เป็นเกาะมาดากัสการ์ครับ
โอ้
ตัวนี้เป็น
ไม้แปลกนะอยู่ฝั่งนู้นนะเนาะ
ตัวนี้ไม้มาดาครับผม
ครับ มันเหมือนเป็นอารมณ์ทรงแคระเหมือนกันนะพี่ตัวนี้เนาะ
เป็น succulent เป็นไม้อวบน้ำที่ทำบอนไซได้ครับ
เออผมว่าทรงไปทำบอนไซก็สวยเลยอะ สวยเลยแต่ไม่น่าจะโตเร็วหรอกนะพี่ใช่ไหมตัวเนี้ยเป็นทรง
ก็ที่
compact เนี่ยเนาะ
เห็นอยู่ในมือนั่น5 ปีครับ
โอ้ ใครชอบไม้แบบว่าโตช้านี่คือโคตรโคตรโดนอันนี้ราคายังไงครับพี่
ได้เลยครับ
อืม3,000 บาท
แต่
3,000 บาท
ใบสีฟ้าสวยดี
ครับผม
ใบเล็ก
อืม เพจอะไรพี่จรจัดแคคตัสใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อันนี้มากี่วันครับเนี่ย
มา2 วันครับผม
อังคารพุธนะพี่นะ
ใช่ครับผม
นอกนั้นถ้าสนใจก็ทักเพจ
ใช
ทักไปที่ถามไปถามมีส่งใช่ไหมพี่ส่งด้วย
่ มีบริการส่งครับผม EMS ครับผม
ได้ครับแต่ถ้าเกิดอยากเห็นของมาที่จตุจักร ประมาณโครงการ ไหนเอ่ยไม่รู้อ่ะ
เออ
อยู่ใกล้ๆกับประตู MRT ตรงนี้
เอาเป็นว่าขึ้น
นะครับ
MRT มาเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ
เลี้ยวซ้ายก็อยู่ตรงนี้เลยครับพี่ ได้ขอบคุณครับขอบคุณ